สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับรายการ เจ๊บีครัวสยอง ตอนนี้นะคะ มุมกล้องอาจจะแปลกๆ เพราะว่าลืมหยิบกล้องจากออฟฟิศมา และวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดไว้ ก็เลยจะทำเค้กเซอร์ไพรส์ เค้กในวันนี้ที่จะทำนะคะ เป็นแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ แม้กระทั่งเราก็น่าจะทำได้แน่นอน เป็นเค้กไร้แป้ง ซึ่งต้องไร้แป้งด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังไดเอทกันนะคะ คือเรา ลดน้ำหนักแล้วดันเป็นโควิดอีกก็เลยแบบไปฟิตเนสไม่ได้อีกอะคือ เป็นอะไรที่แบบไม่ได้ลดสักทีอะนี่มันคือข้ออ้างปะวะอยู่บ้านก็ลดได้ปะวะแต่เมนูเค้กในวันนี้ก็คือเป็นก็อย่างที่บอกนะคะเป็นเค้กไร้แป้งเป็นเค้กช็อกโกแลตซึ่งก็หวานช็อกโกแลตกับน้ำตาลอยู่ดีแต่มันก็ทำให้แบบ ก็ดีขึ้นอะมันไม่มีแป้งอะเข้าใจปะก็ลองทำดูแล้วกันเพราะว่ามันง่ายด้วยแล้วก็สะดวกด้วยแล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ด้วยใครอยากทำตามก็ดูได้นะคะแล้วก็ของที่ใช้ก็เป็นของที่แบบอยู่ในบ้านอยู่แล้วไม่ได้ไปซื้อเพิ่มไม่ได้ออกไปซื้อเพิ่มเลยอะค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วเราก็ละลายช็อกโกแลต dark นะคะ dark ช็อกโกแลตนั่นแหละหนึ่งร้อยกรัมเสร็จแล้วเราก็ใช้เนยเค็มห้าสิบกรัมนะคะก็คือเราจะละลายเนยกับช็อกโกแลตเข้าด้วยกันนะคะระหว่างนี้เราก็ไปทำส่วนอื่นกัน ต่อไปเราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันคือแบบตอนนี้ใช้มือถือถ่ายไม่มีที่ตั้งแล้วก็ถ่ายเองด้วยคิดดูคิดดูพยายามแค่ไหน นี่นะคะเราก็ดูดู นี่นะคะใช้วิธีการนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องใช้ขวดแล้วค่ะเอาเปลือกไข่นี่แหละค่ะแยกเลยค่ะ จะใช้ให้ยุ่งยากทำไม โอเคเราได้แล้วนะคะ เราก็ทำการแยกไข่ขาวกับไข่แดงค่ะและนี่ก็คือไข่ขาวที่ทำการแยกนะคะแล้วก็เอ่อไข่แดงสองใบจริงๆมันสามใบค่ะแต่อีกใบอยู่ในนี้ คือดูในเน็ตไงแบบเออวิธีแยกไข่แดงนะคะใช้ขวดเปล่านะคะแล้วดูดเอาจริงๆมันใช้เปลือกไข่ก็ได้ปะเออ
เราก็หาผงโกโก้แป๊บนึงหยิบผงโกโก้ก่อนแล้วก็อยู่สูงซะด้วยสิ โอเค
เราเอาไข่แดงนะคะผสมกับผงโกโก้สี่สิบกรัมไข่แดงที่เราทำการแยกไว้นะคะและเราก็จะมาตีให้มันเข้ากัน บอกเลยว่าโปรตีนล้วนๆเค้กนี้โปรตีนกับน้ำตาล เฮ้ยทุกคน เราลืมเลยรู้ป่ะเราลืมล่อนผงโกโก้เว้ยมันเป็นก้อนอ่ะลืมอ่ะ แค่นี้ก็พูดถึงความไม่สำเร็จแล้วไม่เป็นไรเราต้องสู้ต่อไปทาเคจิ ตอนนี้ก็รอช็อกโกแลตกับเนยละลายอยู่นะคะ แต่ว่าถ้ายิ่งคนมันก็ยิ่งละลายไวแหละ โอเค เสร็จแล้วเราก็เทลงไปนะคะ ผสมกับไอ้ผงโกโก้ที่ผสมกับไข่แดงนะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ นี่ตอนเนี้ยทุกคน มันเป็นก้อนอ่ะ เป็นก้อนติดอันเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปตีเครื่องอีกทีละกัน ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ไข่ขาวที่เราแยกเอาไว้นะคะ ไปผสมกับดูโพยแป๊บนึง น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมนะคะ ตอนเด็กเคยเข้าใจผิด สี่สิบ กรัมก็คือกรัมมา สี่สิบ กรัม นี่นะคะ ดูชัดๆ ดูชัดๆนะคะว่าฉันใส่น้ำตาล ฉันไม่ได้ใส่ยาพิษให้นายนะไว้ แต่ถ้าวันไหน ที่แกใช้งานหรือแกล้งฉันบ่อยๆ ฉันจะใส่ยาพิษลงไป ใส่น้ำตาลไปเยอะๆนะคะ เวลาทำให้แฟนใส่น้ำตาลไปเยอะๆค่ะ มันจะได้อ้วน พอแฟนของเราอ้วนนะคะ ก็จะไม่มีใครมอง ก็จะอะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตีไข่ขาวกับน้ำตาลให้เข้ากันให้ขึ้นฟูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาไข่ขาวกับส่วนนี้มาผสมกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ แล้วเราก็เอาเนยทา ถาดเค้กนะคะ จะได้ไม่ติดตัวกระดาษไข อันนี้นะคะเป็นกระดาษไขเราจะเอามาวางทับถาดอบเค้กนะคะ เออรู้สึกเนื้อมันไม่เนียนละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าลืมกรองผงโกโก้นะคะ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ทำขาย เราทำให้ไว้กิน กินไม่ได้ก็ห้ามบ่นนะ ตึ๊ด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 ทำไมมันเป็นน้ำอะทุกคน มันไหวอ่ะพี่ คือมันเหลวมากเลยอ่ะ มันจะขึ้นรูปให้ไหมอ่ะ หมายถึงเราอะไหวไหมเนี่ย เค้ก โอเค เราจะอบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ เฟลแน่เลยแฮะ ใช้เวลา สามสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทุกคน มันเป็นเค้กว่ะ เห็นไหมได้ไงอ่ะ คือแบบตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่ามันจะขึ้นรูปเป็นเค้กได้อะ คือตอนแรกคิดว่าเป็นแอ่งน้ำแล้วอะ แล้วมันคือเป็นสูตรที่ไม่ได้ใช้แป้งไง ก็เลยไม่คิดว่า เฮ้ย มันจะขึ้นฟูยังไงวะ สรุปว่ามันขึ้นฟูน่าจะเป็นเพราะว่าไข่ ไข่ขาวนะคะ ตื่นเต้น นี่คือเค้กที่เสร็จแล้ว แต่แต่ วางบนนี้ก่อนให้หายร้อนก่อนนะคะ ทุกคน ดูดิ เค้ก คือไอ้ถาดอบเค้กอะมันไม่ต้องใส่กระดาษไขก็ได้ป่ะ หรือว่ายังไง คือถ้าอบไปเลยก็ได้ เพราะเราทาเนยไปแล้วใช่ป่ะ เออว่ะ เออดูดิ เค้ก ไม่เป็นไร เราจะตกแต่งให้มันพอกินได้แล้วกันนะ จริงๆอะกะจะซื้อสตรอเบอรี่มาแหละ แต่ว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์แบบ ไม่อยากออกไปไหน ก็เลยแบบ ใช้ของส่วนผสมที่แบบอยู่ในบ้านเอาละกัน ก็น้ำตาลไอซิ่งมันก็เหลือจากหลายๆคลิป เดี๋ยวเราเอามาโรยให้มันดูแบบเป็นหิมะเหมือนเค้กเกาหลีนิดนึง ทุกคนดูนะ เค้กโรยน้ำตาลไอซิ่งไปนิดนึง อ๋อ ดูมีความแบบน่ากินมากขึ้น เป็นหิมะอ่อนๆ แต่ว่าถ้ามีสตรอเบอรี่นี่แบบเจ๋งมากเลยนะ ถึงแม้หน้าตามันจะบูดเบี้ยวก็ตามนะ แต่รสชาติมันอาจจะอร่อยก็ได้นะ เสร็จแล้ว จริงๆมันควรจะเป็นสตรอเบอรี่สิ แต่มันมีแต่กีวีนะคะที่บ้าน ก็พอไปได้อยู่นะ เป็นพิธีไป ขอลองชิมเลย อร่อย เฮ้ย อร่อย เพราะว่าชอบแบบนี้ เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีแป้ง คือดี กลิ่นช็อกโกแลตมาเต็มเลย ถึงแม้ว่า เนื้อแบบนิ่มๆ แล้วข้างในแบบ โอเคอ่ะ เก่งนะเนี่ยเราอ่ะ Happy birthday
นี่คือเค้กเหรอ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรตอบกันเลย
กีวีกับอะไรอ่ะ
มันเข้ากันเหรอ ฮะ
คือมันไม่มีสตรอเบอรี่อ่ะ ก็กีวีก็เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เธอรู้เปล่านี่มันเป็นเค้กไร้แป้งเลยนะ ไม่ได้ใช้แป้งเลยนะ
ใช่เลย
ใช้ใจ ใช้ใจ ใช้น้ำตาลกับช็อกโกแลต มันไม่อ้วน
น้ำตาลก็แป้ง
มันเป็นเค้กไร้แป้ง เธอลองกินดูอร่อยกินไปอย่าบ่น
มันก็น้ำตาลมันก็แป้งอยู่ดี
ให้เอาให้วันเกิดแล้วว่าเดี๋ยวลงไปกินข้าวด้วย
ทำ <laughs> ทำเองเลยเหรอ
ทำเองดิ
อ๋อเมื่อกี้เห็นทำในครัวอยู่เผื่อเดินไปดูมันคืออะไร เหมือนมีโอวัลตินเลยอ่ะ
กิน ไงนะ แล้วบอกว่าอร่อย พูด พูด พูด
ใส่กุ้งมาในเค้กเหรอ
ทำไมอะ
หลอกหลอกหลอก
ทำไมไม่กินกุ้งเหรอ
ไม่มีไม่มีเฮ้ยอร่อยอยู่นะ อืมอร่อยแล้วนี่คือมันจะเข้ากับเค้กเหรอ
เขามันเปรี้ยวตัดหวาน
กลิ่นมันไม่ค่อยเข้ากันเลยอ่ะ
อ่ะลองกิน
โอเค โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้อะแล้วดูว่า อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่